พระศีวลีเถระหรือพระศีวลีเป็นพิสุสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้าผู้เลิศในทางผู้มีลาภมากผู้ใดบูชาพระศีวลีเถระแล้วจะได้รับโชคลาภเงินทองไหลามาเทมาดังนี้จึงควรสวดบูชาด้วยจิตศรัทธาตั้งมัน่นมีสติในการดำเนินชีวิตด้วยกุศลกรรมอันดีทุกท่านเทิน อรหังสัมมาสัมพุโทโธภคะาวาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพภควตาธรรมโมธรม,มังนมสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังคโคสังคังนามามิณโมตัสสะภควโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังวันทามิธรมมังวันทามิสังขังวันทามิสีวลีเถรคุณังวันทามิสีวลีนชาลิติประสิทธิลาภาสีวลีนชาลิติ ประสิทธิลาภาศีวลีนชาลิติประสิทธิลาภาศีวลีนชาลิติประสิทธิลาภาศีวลีนชาลิติประสิทธิลาภาสีวลีจะมหาเถโรเทวตาณะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทาสีวลีเถรคุณังเอตังโสติลาพังพวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเท е วตาณะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทา สิวลีจะมหาเถโรจะขาเทวาพิปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสธาสิวลีเถระคุณังเอตังโสธิลาพังภะวันตุเมสิวลีจะมหาเถโรเท е วตาณะระปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสธา สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาพังพวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเท е วตาณระปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สิวลีจะมหาเถโรจะขาเทวาพิปูชิตโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทาสิวลีเถระขุนังเอตังโสติลาพังภวันตุเมสิวลีจะมหาเถโรเท е วตาณะระปูชิตโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทา สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอาหังวันทามิตังสะทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาพังพวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตาณระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังส,ส,งงส,งสททะ,ะ,สะจจาท,งทา สีวลีจะมหาเถโรจักขาเทวาพิปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทาสีวลีเถระขุนังเอตังโสติลาพังพรภวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเท е วตาณะระปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทา สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสธิลาพังพวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเท е วตาณระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทา สิวลีจะมหาเถโรจะขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทาสิวลีเถระขุนังเอตังโสติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเท е วตาณระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสะทา สีวลีจัมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาพังพวันตุเม